อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับ วันนี้มาพบกับ 10 อันดับเมาส์ Logitech ยี่ห้อไหนดีฉบับปี 2021 นี้นะครับ ที่ใช้งานง่ายนะครับ ดีต่อสุขภาพมือนะครับ ถูกใจสายทำงานแล้วก็เกมมิ่งนะครับ จะมีตัวไหนบ้างครับที่น่าสนใจ โอเคครับผม ถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ เมาส์ถือเป็นอุปกรณ์ไอทีประเภทหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์และโน้ตบุ๊ก ซึ่งเมาส์ที่นิยมใช้ณตอนนี้จะมีเมาส์แบบ optical ที่ใช้สะท้อนแสงเพื่อสั่งการเลือกไอเทมต่างๆ และเมาส์ที่เชื่อมต่อแบบ USB ผ่านการทำงานทาง Wi-Fi และ Bluetooth หรือบางรุ่นจะเป็นแบบไม่ต้องใช้ USB หรือเมาส์เหล่านี้ไม่ต้องใช้แผ่นรองเมาส์ ซึ่ง Logitech ก็ถือเป็นเมาส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ด้วยเสียงร่ำลือที่ว่ากันว่าใช้เพียงครั้งเดียวก็จะติดใจไม่เปลี่ยนยี่ห้อ หรือเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องกลับมาใช้อีก จะจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าครับ โอเคครับผมถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับที่ 10 เมาส์ Logitech รุ่น M238 Marvel Collection Wireless Mouse เมาส์ตัวนี้ดีไซน์โดนใจขนาดเล็กพกพาสะดวกตอบสนองไวใช้งานลื่นปลื้ด ก็ต้องบอกว่าเมาส์รุ่นนี้เอาใจสาวก Marvel ชนิดที่ว่าเห็นแล้วต้องอดใจซื้อไม่ไหวแน่นอน ด้วยรูปทรงที่มีขนาดกระทัดรัดช่วยให้จับถนัดมือและพกพาได้สะดวก ส่วนระบบการทำงานเป็น Optical ที่ยังคงรักษามาตรฐานความแข็งแกร่งของเมาส์ Logitech ไว้เป็นอย่างดี ซึ่งสามารถเชื่อมต่อระยะไกลถึง 10 เมตร อีกทั้งนะครับยังมีการตอบสนองไวรับสัญญาณได้ไม่สะดุด แล้วก็ใช้งานได้กับหลากหลายระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS และ Linux เลยครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 390 บาท อันดับ 9 เมาส์ Logitech รุ่น M100R เป็นเมาส์ที่มีรูปทรงมาตรฐานเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว และแม่นยำใช้งานได้ทันที หากคุณไม่อยากคอยเปลี่ยนถ่านหรือชาร์จแบตให้กับเมาส์บ่อยๆ การมองหาเมาส์ Logitech แบบมีสายก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีครับ โดยสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับรูปทรงที่เรียบง่าย และเชื่อมต่อด้วยสาย USB แบบ Plug and Play ที่เสียบเข้ากับอุปกรณ์ปุ๊บ ก็สามารถใช้งานได้ปั๊บ อีกทั้งยังใช้เซ็นเซอร์ High Definition Optical คุณภาพดี ที่มีความแม่นยำสูงและเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว ด้วยความเร็วเมาส์ 1,000 dpi ซึ่งรับรองการใช้งานกับหลากหลายระบบปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็น Windows Mac OS แล้วก็ Linux ก็ถือว่าเป็นเมาส์ Logitech อีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่ามากเลยครับ แล้วก็เจ้าเมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่เพียงแค่ 215 บาทเท่านั้น อันดับ 8 เมาส์ Logitech รุ่น G300S รุ่นนี้มีฟังก์ชันชาญฉลาดตั้งค่าได้ 9 ระดับ คลิกได้สูงสุด 10 ล้านครั้ง นี่ก็คือเมาส์เกมมิ่งราคาประหยัด ซึ่งเหมาะกับเกมเมอร์ที่ชอบเมาส์เคลื่อนไหวง่าย และมีเสียงคลิกนุ่มนวล ด้วยสรีระที่ถูกออกแบบมามีความโค้งมน จับสะดวกและรวบด้านปลายให้ดู slim พร้อมยางที่อยู่ด้านข้างเพื่อการจับที่กระชับมีปุ่ม 2 ปุ่ม และปุ่มที่ควบคุมตั้งค่าได้ 9 ระดับ พร้อมปุ่มสำหรับเปิดไมโครโฟนแบบ Push to Talk แถมยังรองรับการใช้งานสำหรับคนที่ถนัดทั้งมือขวาและมือซ้ายอีกด้วย ที่สำคัญยังมีความทนทาน เพราะมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โดยรุ่นนี้สามารถคลิกได้สูงสุด 10 ล้านคลิกเลยทีเดียว แล้วก็เจ้าเมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 490 บาท อันดับ 7 เมาส์ Logitech รุ่น Pebble M350 รุ่นนี้มีรูปทรง slim ให้ความแม่นยำใช้งานง่ายคลิกเลื่อนได้อย่างสมบูรณ์ รุ่นนี้มาในรูปแบบเมาส์ไร้สายที่เรียวบาง สีสันน่ารัก และมีดีไซน์ที่ทันสมัยเหมาะสำหรับมือผู้หญิงครับ โดยที่การเคลื่อนไหวสะดวกเพราะมีน้ำหนักเบา อีกทั้งยังมีขนาดกระทัดรัดจับถนัดมือพร้อมให้การคลิกเลื่อนเมาส์ให้เป็นไปอย่างสมบูรณ์และแม่นยำสุดๆ เสริมด้วยการทำงานแบบไร้เสียงที่ช่วยลดเสียงการรบกวนถึง 90% แถมยังเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ได้ง่ายด้วยบลูทูธพลังงานต่ำ แค่เสียบก็ใช้งานได้เลย และพกพาไปไหนได้ทุกที่เลยครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 739 บาท อันดับ 6 เมาส์ Logitech รุ่น G102 Rising เป็นเมาส์เกมมิ่งประสิทธิภาพสูงราคาย่อมเยามาพร้อมกับ Rising สำหรับเกมเมอร์หลายคนที่มีงบประมาณจำกัด หรือสายทำงานที่อยากจะลองใช้เมาส์เกมมิ่งเป็นตัวแรก เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เพราะมาพร้อมกับราคาย่อมเยา แต่มีประสิทธิภาพสูงเกินราคา ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เมาส์เกรดเกมมิ่งช่วยให้เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำไม่มีพลาด แถมยังปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 200 ไปจนถึง 8,000 เลยทีเดียว อีกทั้งนะครับ ยังรองรับการตั้งมาโครสูงสุด 5 ชุดคำสั่ง โดยใช้ซอฟต์แวร์ Logitech G HUB และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเทคโนโลยี Rising GRB แสงไฟสวยงามที่คุณสามารถปรับแต่งสีสันและลักษณะการเคลื่อนไหวของไฟได้ตามต้องการครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 690 บาท อันดับ 5 เมาส์ Logitech รุ่น M331 Silent Plus เป็นเมาส์ที่ให้เสียงเงียบสงบทุกการคลิกแข็งแกร่งด้านฟังก์ชันและแบตเตอรี่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นเมาส์ที่ได้รับการพัฒนาอีกขั้นให้โดดเด่นในเรื่องของความเงียบสงบทุกการคลิก แถมยังมีอายุแบตเตอรี่ยาวนานยิ่งกว่าเคยถึง 24 เดือน โดยทำงานด้วยระบบ optical ขั้นสูงจับความเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ พร้อมทั้งวัสดุคุณภาพสูงพร้อมล้อเลื่อนยางช่วยลดเสียงอีกขั้นทำให้สามารถใช้งานได้ทุกพื้นผิวอีกทั้งยังเชื่อมต่อง่ายมาก เนื่องจากเป็นระบบ Plug and Play เสียบปุ๊บใช้งานได้ปั๊บ แถมเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ไกลถึง 10 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 579 บาท อันดับ 4 เมาส์ Logitech รุ่น MX Ergo รุ่นนี้ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ มี trackball ตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว หลายคนอาจไม่คุ้นเคยกับเมาส์ Logitech รูปทรงแบบนี้เท่าไหร่นัก แต่นี่คือเมาส์ไร้สายสำหรับคนทำงานที่ออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์ ซึ่งโค้งทำมุมมากกว่าเมาส์ปกติถึง 20 องศาทำให้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวได้น้อยลง 20% ที่โค้งรับกับนิ้วมือทั้ง 5 ได้เต็มฝ่ามือพอดีช่วยลดอาการปวดมือและป้องกันอาการออฟฟิศซินโดรมได้เป็นอย่างดีอีกทั้งยังมาพร้อมกับ trackball จึงสามารถเลื่อนเคอร์เซอร์ได้โดยไม่ต้องขยับเมาส์ แถมยังถอดออกมาทำความสะอาดได้ง่ายอีกด้วย แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,490 บาท อันดับ 3 เมาส์ Logitech รุ่น G Pro Wireless เมาส์รุ่นนี้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ เมาส์เกมมิ่งที่นักกีฬา e-sport เลือกใช้ แม้รูปทรงจะดูธรรมดา แต่เมาส์เกมมิ่งไร้สายรุ่นนี้อัดแน่นด้วยประสิทธิภาพ จนทำให้นักกีฬา e-sport หรือเกมเมอร์ระดับโปรเลือกใช้โดยภายในประกอบด้วยเซ็นเซอร์ Hero 25K สุดแม่นยำและประหยัดพลังงานที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ 100 ไปจนถึง 25,600 dpi และมีความเร็วสูงถึง 400 IPS แถมมีอัตราการตอบสนอง 1 ms เท่านั้น แล้วอีกทั้งยังมีน้ำหนักเพียงแค่ 80 กรัม เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว คอเกม FPS จะต้องถูกใจอย่างแน่นอน แถมยังเสริมความโดดเด่นด้วย Light Sync RGB บริเวณโลโก้ที่ปรับสีและเอฟเฟกต์ได้ตามใจชอบครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,790 บาท อันดับ 2 เมาส์ Logitech รุ่น M590 เมาส์รุ่นนี้ทำงานเงียบ ขนาดกระทัดรัดรองรับเทคโนโลยี Logitech Flow เห็นรูปร่างหน้าตาน่ารักน่าใช้แบบนี้ แต่ขอบอกเลยครับว่าเมาส์ Logitech รุ่นนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยี Silent Touch ที่ช่วยให้เสียงคลิกเมาส์เงียบไม่รบกวนคนรอบข้าง เสริมด้วยการเชื่อมต่อแบบ wireless และบลูทูธทำให้เชื่อมต่อเมาส์เข้ากับอุปกรณ์ได้พร้อมกันหลายเครื่อง อีกทั้งยังรองรับเทคโนโลยี Logitech Flow ที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อเมาส์ได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาอัปโหลดลงเว็บไซต์ครับ แล้วก็เมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 975 บาท อันดับที่ 1 เมาส์ Logitech รุ่น MX Master 3 รุ่นนี้มีปุ่มควบคุมถึง 7 ปุ่ม ปรับแต่งได้ เป็นเมาส์สำหรับคนทำงานโดยเฉพาะนี่ก็คือเมาส์ Logitech เทคโนโลยี Dark Field ที่ใช้แม่เหล็กไฟฟ้า Max Speed ทำให้สามารถเลื่อนเมาส์ได้ด้วยความเร็วสูงแล้วก็แม่นยำ แถมยังปรับ DPI ได้ตั้งแต่ 200 ไปจนถึง 4,000 เลยทีเดียว ส่วนปุ่มกดบนเมาส์มีมาให้ใช้งานถึง 7 ปุ่ม โดยสามารถปรับแต่งแต่ละปุ่มให้ตอบสนองกับการทำงานประเภทต่างๆ ได้ในซอฟต์แวร์ Logitech Option แล้วยังมีฟีเจอร์เด่นอย่างการรองรับ Easy Switch ที่ช่วยให้เมาส์รุ่นนี้จับคู่กับอุปกรณ์ได้พร้อมกันถึง 3 เครื่อง ส่วนแบตเตอรี่นั้นชาร์จด้วยพอร์ต USB-C ใช้งานได้นานถึง 70 วันต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยครับ แล้วก็เจ้าเมาส์ตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,590 บาทเลยทีเดียวครับผม ครับผมแล้วนี่ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับเมาส์ยี่ห้อ Logitech นะครับก็ต้องบอกว่าแม้เมาส์จะเป็นเพียงแค่อุปกรณ์เล็กๆนะครับแต่ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะเราผู้ทำงานด้าน graphic design นะครับโดยเฉพาะกับเมาส์ Logitech เนี่ยนะครับที่ครองใจเหล่าเกมเมอร์นะครับแล้วก็คนทำงานหรือว่าคนที่อยู่ในออฟฟิศนะครับได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ